ชิ มานี่เร็วหาพ่อเร็ว โอ้โอ้แข่งกันเลยเอาเอาเอา เอาเอาเร็วเร็ว มานี่เร็ว เอามาหาพ่อเร็วมาหาพ่อ มาหอมแก้มก่อนมาหอมแก้มเร็วเร็วเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ฟูนสวัสดีครับสวยๆสวัสดีสวยๆ หอมแก้มพ่อชื่นใจพ่ออ่ะชื่นใจพ่อเร็ว ชื่นใจชื่นใจ
ต้องคนไหน
ร้องเพลงร้องเพลง